สำหรับคุณหรือใครนะครับที่หารถที่เน้น performance นะครับเน้นหน้าตาที่ค่อนข้างแบบดูดุดันด้วย แต่เป็น everyday use ได้นะครับ คันนี้ผมว่าเหมาะสมแน่นอน สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็มาพร้อมกับรถที่เป็นรถ rare หนึ่งคันอยู่บนท้องถนนเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเจ้า Mercedes-Benz CLA สามสิบห้า นะครับผมนี่คือ CLA นะ เพราะหลายๆคนมองว่า อ้าว ตัวใหม่เนี่ยเห็นออกมาแค่ A class กับ GLA CLA หายไปแล้วนะครับผมเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยตัวรุ่น CLA ที่เป็นเครื่องแบบเครื่อง สองพัน ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีนะครับผมจะมีแค่ตัว CLA สามสิบห้า มาขายในไทยเท่านั้น แล้วนี่เลยครับมาจอดอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราดูความพิเศษของเขาดีกว่า เพราะว่าอยู่ในตระกูล AMG สามสิบห้า แล้วนะครับ มันจะมีอะไรดีบ้างนะครับผมและรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเล็กพริกขี้หนูมาก เพราะว่าอะไรเรามาดูเครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่าอ่ะ ไม่ออก <laughs> ลืมสลักอย่างแรกเลยนะครับ มีโช้คแล้วครับอ่าปกติ CLA เนี่ยหรือ GLA ที่เราเห็นนะฮะจะไม่มีโช้คแต่ตัวใหม่นะครับผมใส่โช้คมาให้แล้ว แต่ที่สำคัญไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก มันอยู่ตรงห้องเครื่องของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าห้องเครื่องตัวนี้นะครับ รหัส AMG อยู่ข้างหน้าอย่างนี้ ฝาครอบที่เป็นลายสีดำสีแดงอย่างนี้นะครับ มีความพิเศษแน่นอน เพราะเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะครับ สามร้อย กว่าแรงม้านะครับผม และสามารถทำความเร็วอ่ะศูนย์ถึงร้อยเพียง สี่จุดเก้า วิเท่านั้นเอง คือมันเป็นรถที่แรงมากๆ หนึ่งคันเลยนะครับผม ส่วนตัวเกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์แบบ เจ็ด speed นะครับผมเป็นตัว AMG Speed Shift ดี ซี ที นะครับผมก็จะเป็นเกียร์อีกตัวหนึ่งเลยว่าค่อนข้างเน้นไปทางที่ performance นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้ลองขับเกียร์ เจ็ด speed ตรงนี้คุณจะหลงรักมันเลย เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนเกียร์ shift เกียร์อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกอ่ะจะไม่เหมือนกับตัวธรรมดาเลยนะครับอันนี้อันที่หนึ่งละอันที่สองนะครับผมรถคันนี้นะครับได้เป็นตัว โฟร์ matic ด้วยก็คือขับเคลื่อนแบบสี่ล้ออีกต่างหากนะครับทำให้การที่รถคันนี้เนี่ยได้ถึง สามร้อย แรงม้านะครับผมจะไม่มีการฟรีทิ้งง่ายๆแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนแบบสี่ล้อบอกเลยว่าขับมันขับสนุกแน่นอน และตัวช่วงล่างนะครับผมก็จะเป็นช่วงล่างแบบ AMG ด้วย ซึ่งช่วงล่างตัวนี้นะครับผมถ้าคุณได้ลองขับดูแล้วโอ้โหคือหลงรักอ่ะผมไปลองมาแล้วหลงรักมันมาก การขับซ้ายทีขวาทีหรือว่าจะเปลี่ยนเลนเร็วทีนะ คันนี้นี่เอาอยู่หมดแล้วขับสนุกแน่นอนอ่ะดีไซน์ของเขาข้างหน้านี้นะครับผมแน่นอนโดยที่ว่ารถคันนี้เป็น AMG นะครับสามสิบห้าเนี่ยจะได้เป็นตัว grille ที่เป็น grille AMG แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนมานะครับผมปกติเดี๋ยวใส่ insert รูปให้ดูนะครับผมก็จะเป็น grille แบบเส้นตรงตรงกลาง แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นแบบ จี ที Grille มานะครับผมก็จะเน้นความดุดันมากขึ้นมีโลโก้ AMG ให้อีกต่างหากด้วยนะครับแต่ที่ผมชอบนะครับก็คือไฟของเขานะครับผมเพราะไฟหน้าใน styling ใหม่ๆของเบนซ์นะครับจะเน้นความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วเน้นนี่ครับดีไซน์ที่เป็นเหมือนตัวอักษรไนกี้ไนกี้กลับหลังอ่ะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วมีไฟ daylight เหมือนเป็น สอง ตอนตรงนี้นะครับ สวยมากส่วนไฟของเขานะครับ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับผมมี Adaptive Dimming ด้วยก็คือเปิดไฟสูงอัตโนมัติอะไรพวกนี้ด้วย ส่วนตัวกันชนหน้านะครับ คือถ้าเกิดเรามอง cla ตัวที่แล้วที่เรารู้สึกสปอร์ตแล้วนะ มาเป็นตัวโฉมใหม่ของเขานะ ยิ่งดุดันมากกว่าเดิมอีกเยอะเลย และโดยที่ว่าคันนี้เป็น สามสิบห้า อีกด้วยนะครับ เป็น AMG สามสิบห้า แพ็กเกจอีกด้วยนะ โอ้โห ข้างๆนี่สวยเลย ส่วนตัวฝาโปรงหน้านะครับผมก็จะเป็น styling เหมือนอาตระกูล ซี แอล เอส เขาเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบ power dome ขึ้นมานะครับผมก็จะเพิ่มมิติให้ตัวรถคันนี้ดู aggressive มากขึ้นนั่นเอง ล้อแม็กก็จะเป็น ห้า ก้านคู่นะครับ สีก็จะเป็นสี two-tone เป็นสีเทาดำนะครับสลับกับสีเงิน ส่วนตัวแม็กนะครับผมก็จะขนาด สิบเก้า นิ้วก็เป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย สามารถใช้ daily use ได้โดยที่ว่ามันไม่ได้กระด้างอะไรขนาดนั้นนะครับ มีดีที่เบรกอีกด้วยนะครับ เพราะว่า AMG สามสิบห้า คันนี้นะครับจะได้เบรกที่เป็นดิสเบรกเจาะรูมาให้อีก แล้วก็จะเป็นเบรกแบบ สี่ pot ใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัว เบรกเองนะครับจานเบรกเองเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามีขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีรูระบายอากาศด้วย เผื่อว่าถ้าเกิดเรารถคันนี้ไปลง track หรือว่าไปแข่งหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมตัวเบรกที่มันเป็น standard ของศูนย์มาเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับโลโก้ข้างนะครับจะเป็นเทอร์โบ โฟร์ matic ให้รู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัวเทอร์โบแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนแบบสี่ล้อแน่นอนนะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้นะครับอยู่ในหมวดหมู่ที่เขาเรียกว่า four door coupe นะครับผมซึ่งทาง Mercedes-Benz เนี่ยจะมี สอง รุ่นนะครับที่จะได้เป็น four door coupe ก็คือเจ้า ซี แอล เอส กับ cla นะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกว่า mini ซี แอล เอส นั่นเองก็จะเป็น ซี แอล เอส แบบย่อไซส์ลงมา เพราะว่ารถของเขานะครับจะเป็นประตูแบบ สี่ บาน แล้วก็เป็นแบบ frameless หมดเลย และข้างล่างไอ้ข้างท้ายเนี่ยก็จะเป็นท้ายตัดลงมาอย่างนี้นะครับผมดูเท่ดูสวยมากๆ ส่วนตัวนะครับผมเสียดายที่ตรงนี้นะครับผมรอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีแบบ สีเงินนะ ถ้าตรงนี้เป็นสีดำนะ ผมว่ารถคันนี้ดูดุมากกว่านี้อีก แต่ว่าก็อยู่ที่คนชอบนะครับผมส่วนออปชันอื่นๆนะครับ มีมาให้มี blind spot assist มาให้นะครับ มี keyless go มาให้นะครับ ก็ค่อนข้างครบครันสำหรับรถคันนี้ แล้วก็มีสเกิร์ตข้างล่างมาให้อีกดูดุดันเลย ต่อมานะครับมาที่ด้านหลังของเราเลยนะครับผมอย่างแรกที่ขอบอกเลยเพราะว่ามันเตะตามากเลยนะครับ ก็คือเจ้าปีกหลังนี่เองนะครับ ปีกหลังนี้ไม่ได้ standard มานะครับ ผมซื้อเพิ่มมาจะเป็นปีกหลังแบบคาร์บอนนะครับ ดูค่อนข้างเข้ากับตัวรถคันนี้เลย แล้วทำให้ตัวรถเนี่ย aggressive มากขึ้นเลย เพราะว่าเราอุตส่าห์ได้เป็นแบบ cla สามสิบห้า แล้วอ่ะ เราเอาไปแต่งให้มันดูดุดันนะยังไงก็เข้ากับรถคันนี้แน่นอน และลูกค้านะครับผมหรือว่าเจ้าของรถคนที่แล้วนะครับ ก็ใส่ปีกหลังอันนี้เข้ามา ซึ่งตัวนี้ไม่ได้เจาะนะครับผมไม่ได้เจาะก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็สามารถดึงออกไปได้เลยนะครับผมไม่ได้มีปัญหากับตัวถังหรืออะไรเลยนะครับผมต่อมานะครับตัวรถเองเนี่ยเขาจะมีตัว ducktail นี้มาให้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือแถมจากโรงงานมาเนาะแต่อันนี้ไม่ได้เอาออกติดแค่ตัวนี้เพิ่มมา แต่ที่เจ๋งที่สุดนะครับแล้วก็ที่ที่ผมมองว่ามันสวยที่สุดในรถคันนี้นะก็คือไฟท้ายของเขา ไฟท้ายเนี่ยตั้งแต่ cla โฉมแรกแล้วผมชอบมากนะครับโฉมแรกตัว minor change มาก็ชอบ มาเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ยโอ้โหยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ยิ่งรักเข้าไปใหญ่อีก เพราะว่าตัวไฟนะครับก็จะเป็นเน้นความเป็น แอล อี ดี เป็นแบบ light bar นะครับผมดูค่อนข้างคมชัด แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเน้นดีไซน์ที่มัน กระชับขึ้นมาอีกนะครับผมเพิ่มให้ตัวรถตัวนี้ดูเพรียวมากขึ้นนะครับผมดูสมส่วนมากขึ้น ส่วนข้างล่างนะครับ diffuser ก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะครับผมนี่มีตะแกรงข้างหลังมาด้วยนะครับดูสวยงามเลย ท่อเป็นปลายท่อคู่นะครับผมดูค่อนข้างดุดันเลยและเป็นท่อแท้ด้วยนะครับผมท่อก็จะออกจากตรงนี้หมดเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลย ก็ดูค่อนข้างโอเคเลย ส่วนท้ายนะครับผมนี่เปิดพลิกโลโก้แล้วอ่าพลิกขึ้นมาเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนฝาท้ายตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นฝาท้ายแบบปกติ แต่เปิดขึ้นมาแล้วครับ คุณดูภายในได้เลยนะครับผมสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเท่าที่ผมดูตาเปล่านะ กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ สอง อันเนี่ยได้สบายเลย และใส่กระเป๋าเดินทางขนาดเล็กยัดเข้าไปได้อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาโซนภายในเจ้า cla สามสิบห้า amg ตัวใหม่นี้ดูนะครับผมแน่นอนนะครับข้างในนี่จะใช้เป็นแบบธีมตัวใหม่แล้วนะครับ ถ้าคุณเคยเห็นพวก cla ตัวใหม่หรือ A class ตัวใหม่ที่ผมเคยรีวิวเนี่ยข้างในเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้จอยาวขึ้นนะครับผมปุ่มฟังก์ชันอะไรทุกอย่างนะครับเหมือนกันแบบตัว A class กับ cla ตัวใหม่เลยนะครับแต่จะมีความพิเศษขึ้นมานะครับเพราะว่าโดยโดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัว สามสิบห้า นะครับตัวแดชบอร์ดข้างหน้านะครับก็จะมีโลโก้ amg แล้วก็เป็น stripe ของ amg ออกมาเลยนะครับส่วนตัวเบาะเองนะครับเน้นเป็นเบาะแบบ Sport Bucket Seat นะครับซึ่งจะใช้วัสดุที่เป็นแบบ สอง แบบนั้นก็คือหนังแล้วก็หนังกลับนั่นเองนะครับผมแล้วก็เย็บด้ายแดงมาทั้งคันเลย ดูค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่ใช่แค่เบาะนะทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดนะครับประตูข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างก็จะเป็นแบบเดินด้ายแดงหมดเลย เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถคันนี้ และตัวรถคันนี้นะครับผมก็จะได้เบาะที่เป็นแบบเบาะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มี Memory Package มาให้อีกด้วยนะครับและโดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตระกูล สามสิบห้า นะครับผมเขาก็จะได้การอัปเกรดเครื่องเสียงมา เพราะเครื่องเสียงตัวนี้ที่จะได้มาจะเป็นเครื่องเสียงแบบ Burmester มาให้เลยด้วยนะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าคันนี้เนี่ยได้นำเข้ามาเป็นแบบ cla แบบรหัส สองร้อย หรืออะไรอย่างนี้นะครับเครื่องเสียงตัวนี้ไม่มีมาให้แน่นอนจะมีอยู่ในเฉพาะตัวรหัส สามสิบห้า แน่นอนนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยของเขานี่ขอสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่า บัม โอ้โหเสียงนี่เสียงเครื่องใช้ได้เลย พวงมาลัยของเขานะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต amg นะครับผมซึ่งจะใช้วัสดุ สอง แบบนะครับก็คือหนัง Nappa นะครับแล้วก็หนังกลับที่เขาเรียกว่าตัวไมโครไฟเบอร์ Dinamica นะครับผมก็ค่อนข้างสปอร์ตเลยทีเดียวกระชับมือแน่นอน พวงมาลัยเองนะครับก็จะเป็น multifunction นะครับผมเหมือนตัวใหม่ๆที่ทางเบนซ์เขาให้มานะครับมี touchpad อยู่บนนี้ด้วยใช้งานทั้งหน้าจอหลักแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับผมแต่สิ่งที่มีความพิเศษก็คือตัวตุ้มที่ออกมาข้างๆนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเอาไว้ปรับตัวเกียร์นะครับผมว่าอยากจะได้เกียร์เป็นแบบไหนคือโหมด D ธรรมดาหรือว่าโหมด manual นะครับผมอันที่ สอง ก็คือตัว traction control นะครับสามารถเปิดปิดโดยใช้ปลายนิ้วสัมผัสเลย และสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Slippery Individual Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ยมันจะมาอยู่ตรง กลาง touchpad ที่เราไว้เล่นหน้าจอนะครับผมตรงนี้ก็มีแต่ว่าเขามีความพิเศษก็คือมีตรงนี้มาให้ด้วย สวยงามมากๆนะครับผมเพราะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนจอเล็กๆบ่งบอกอะไรพวกนี้อีกต่างหากด้วยทุกครั้งที่เราหมุนนะครับเป็นโหมดอื่น จอตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนสีออกไปด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวโลโก้ออกไปด้วยนะครับอันนี้คือค่อนข้างสวยเลย ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับโดยที่ว่าเป็นตระกูล AMG สามสิบห้า นะครับแน่นอนเขามีความพิเศษเข้ามา เพราะว่าตัวดีไซน์ของเขานะครับจะมีดีไซน์ที่เขาเรียกว่าดีไซน์แบบซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าการที่ได้หน้าจอดิจิตอลที่เป็นทรงแบบสปอร์ตแบบสุดๆเลยนะครับผมนี่ดู ความเท่ของเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถวัดได้หลายอย่างมากนะครับอ่ะอันนี้ดูสมรรถนะของ AMG ก็ได้นะครับดูตัว torque ก็ได้นะครับดูตัวเทอร์โบว่าใช้ boost เท่าไหร่อะไรอย่างนี้คือแบบค่อนข้างเจ๋งและละเอียดมากสำหรับหน้าจอเรือนไมล์อันนี้และที่พลาดไม่ได้นะครับรถคันนี้มี Ambient Light รอบคันพร้อมกับ Ambient Light ที่ตัวแอร์ให้เลยนะครับผมไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเลยสวยงามรอบคันเลยสำหรับคันนี้ มานั่งข้างหลังกันดีกว่านะครับผมข้างหลัง cla นะครับ Dimension ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะครับก็จะไม่ได้เป็นรถที่ใหญ่มากนะครับแต่ข้อดีคือมีประตูหลังให้เปิดให้นั่งได้สบายนะครับพกเพื่อนไปได้แบบเต็มสูบอะสี่คนได้แบบสบายๆเลยข้อเสียที่ผมไม่ชอบในตัว AMG สามสิบห้า คันนี้นะมีอย่างเดียวเลยคือเบาะหลังที่เตี้ยนะครับผมเบาะหลังที่เตี้ยมากเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นใน ในวิดีโอนะครับคุณจะเห็นเลยว่าเข่าผมเนี่ยต้องชันขึ้นมานะครับการนั่งที่นั่งไปยาวๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสบายแล้วแต่ก็เข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดเขาทำเบาะสูงกว่านี้เนี่ยเผลอๆหัวผมจะติดไปด้วยเลยเพราะว่าโดยที่ว่า cla เนี่ยเขาเป็นแบบสไตล์คูเป้นะครับท้ายมันจะตัดหัวมันก็อาจจะติดได้เขาก็เลยต้องทำเบาะเนี่ยที่มันเตี้ยลงมานะครับผมก็จะมีข้อเสียแค่นี้แหละที่ผมมองในตัวรถคันนี้แต่ว่าคุณก็ต้องแลกกับความเท่เพราะข้างนอกนี่มันเท่จริงๆนะครับผมสำหรับตัวรถคันนี้ที่เหลือนะครับตัวเบาะเองก็จะเป็นวัสดุเดียวกันกับข้างหน้าเลยนะครับผมก็จะเป็นหนังกับหนังกลับข้างหลังนะครับก็จะมีพื้นที่สำหรับวางแขนใส่แก้วอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างครบเลยนะครับผมมีอะไรอีกไหมอ่ะมีที่เสียบชาร์จแบตนะครับผมที่เป็น ยู เอส บี Type C สอง อันอยู่ข้างหลังให้อีกด้วยนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีหลังคาแก้วข้างบนนี้เป็น Panoramic Glass Roof นะครับผมก็จะเพิ่มให้ตัวรถคันนี้ดูไม่อึดอัดเข้าไปใหญ่อีกเพราะว่าโดยที่ว่ารถเขาเล็กแล้วนะหลังคาแก้วตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยเพราะเวลาเราขับนะครับผมมันจะดูโปร่งมากขึ้นนั่นเองโดยส่วนตัวแล้วนะครับผม cla ก็คือ cla เป็นรถ โฟร์ door Coupe ที่เท่คันหนึ่งแล้วได้รหัส สามสิบห้า มาอีกด้วยนะได้แรงม้ามาอีกสามร้อยแรงม้าด้วยนะและได้ราคานี้มาด้วยนะจบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวรถคันนี้นะครับมาถึงราคากันดีกว่าเพราะราคาเนี้ยน่ารักมากๆนะครับตอนออกป้ายแดงใหม่ๆรถคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแส เก้าหมื่นนะครับผมณตอนนี้เท่าที่ผมโทรถามเซลล์ดูนะครับผมราคาคันนี้มันไป สี่ ล้านกว่าและสั่งปุ๊บต้องรอรถอีกนานด้วยนะครับผมแต่ณตอนนี้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียงสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นอ่าสามล้านนิดๆนะครับผมคุณได้ สามร้อย แรงม้าผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากแล้วประหยัดไปจากป้ายแดงเกือบล้านกันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับยังเหลือ warranty ถึงปีหน้านะแล้วก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับคุณหรือใครนะครับที่หารถที่เน้น performance นะครับเน้นหน้าตาที่ค่อนข้างแบบดูดุดันด้วยแต่เป็น everyday use ได้นะครับคันนี้ผมว่าเหมาะสมแน่นอนและในราคา สาม ล้านนิดๆนะครับคุณได้ performance ถึง สามร้อย แรงม้าผมบอกคุณไปหาเถอะราคานี้มันไม่ได้หาง่ายๆแน่นอนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดให้เปรียบเทียบนะครับสามร้อยแรงม้ามีอะไรอ่ะอ่ะ Cayman Boxster ราคา ห้า ล้านกว่าไปแล้ว หรือว่าจะเป็น แซด สี่ นะครับผม แซด สี่ เอ็ม สี่สิบ ไอ อย่างเงี้ยราคาก็ สี่ ล้านกว่า คุณมาเจอ cla สามร้อย แรงม้า ขับได้ทุกวันอย่างเงี้ยแล้วดูเท่อีกด้วยนะแล้วราคา สาม ล้านนิดๆนะโอ้โหผมว่าจบแน่นอนแต่แต่ใครที่คิดว่า สาม ล้านแพงไปอ่ะแต่อยากได้ performance แบบนี้มีอีกไหมเต็นท์คุณหญิงมี cla สี่สิบห้า ด้วยนะครับผมอ่ะจอดอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยว insert ไปให้ดูเล็กๆ น้อยๆแล้วกันมี cla สี่สิบห้า ด้วยนะครับผมซึ่ง cla สี่สิบห้า คันนั้นน่ะตั้งขายอยู่แค่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท คุณประหยัดไปอีกล้านหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสว่าต้องได้ตัวใหม่นะ cla สี่สิบห้า คันนั้นคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไปให้แล้วกันว่าคันนั้นราคาเท่าไหร่คือทำรีวิวไปแล้วเรียบร้อยแล้วแหละก็ลองไปดูตรงนั้นได้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นคุณได้เป็นแบบ performance package แบบเต็มๆเลยแล้วตาหัดอันนั้นเป็นสี่สิบห้าด้วยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่อ่ะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวส่วนตัวผมนะครับผมขอเอารถคันนี้นะครับผมไปคืนเจ้าของอ่ะไปคืนเจ้าของทำไมคันนี้เป็นรถที่เจ้าของมาฝากผมขายนะครับใครที่มีรถนะครับที่อยากจะฝากผมขายก็ ติดต่อผมมาได้เลยก็เดี๋ยวจะช่วยในการขายให้นะครับมาทำรีวิวมาทำวิดีโออะไรอย่างนี้ให้คุณเลยแหละนะก็ขอตัวเอารถคันนี้กลับไปให้เจ้าของก่อนละกันนะครับผมและใครที่อยากดูรถคันนี้นะที่จริงเจ้าของอยู่ซอยข้างๆนี้โทรมาได้ตลอดรถอยู่ที่บ้านเขาตลอดนะครับผมก็ใครที่อยากเข้ามาดูก็โทรเข้ามานะครับผมที่เต็นท์รถคุณหญิงนะครับผมสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับเบอร์นี้แปะไว้ให้เลยนะครับผมแล้วก็นัดหมายเข้ามาดูรถกันได้นะครับหรือว่าจะติดต่อทาง Line ก็ได้นะครับเผื่อจะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาทาง Line ของเราก็ได้นะครับผมมีแอดมินคอยดูแลตลอดเนาะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันแล้วใครที่อยากจะขายรถนะครับไม่อยากฝากขายอยากขายขาดเลยเราก็รับเหมือนกันนะครับก็ติดต่อมาทางในช่องทางที่ผมแปะไว้เลยนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ